พระพุทธรูปองค์ใหญ่สีเหลืองทองอร่าม ประดิษฐานอยู่ใต้ต้นโพ ระฆังกระดิ่งใบโพสีทองสองใบ ขึ้นตัวอักษรสีขาวบนพื้นกราฟิก รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรม
การฟังธรรมนั้นเป็นอุดมมงคล เป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นสิ่งที่ สร้างความสงบความสุขให้กับผู้ฟัง เฉกเช่นผู้ที่ฟังแล้ว พอเข้าใจว่าการฟังธรรมนั้น ถ้าเราฟังเฉยๆ ฟังแล้วเราไม่กำหนดตาม เราก็ได้แค่บุญ แต่ถ้าเราฟังแล้ว เรากำหนดตามไปด้วย ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ เราก็จะได้ ความสุขความสงบ ได้ความเข้าใจ เรียกว่า เป็นการเจริญวิปัสสนา เกิดปัญญาสามารถที่จะ ตัดกิเลสได้
พาคุณผู้ชมมายังศาสนสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี และยังเป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวการเสด็จพระราชดำเนินของในหลวงรัชกาลที่เก้า รวมถึงยังเป็นวัดที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร หรือสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเก้า ทรงบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ซึ่งในขณะนั้นพระองค์ทรงมีพระชันษาได้ สิบสี่ ปี อีกทั้งศาสนสถานแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของหอพระประวัติที่บันทึกเรื่องราวของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานของชาวกาญจนบุรีและผู้คนจากทุกมุมโลกเข้ามาศึกษาพระประวัติของพระองค์และศาสนสถานที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้มีชื่อว่าวัดเทวสังฆารามหรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากกันว่าวัดเหนือนั่นเองครับ
บริเวณวัดด้านขวาติดแม่น้ำขนาดใหญ่ ด้านหน้าวัดติดกับสะพานข้ามแม่น้ำ
วัดเทวสังฆารามหรือวัดเหนือเป็นวัดเก่าแก่ที่อยู่คู่กับจังหวัดกาญจนบุรีมาตั้งแต่อดีต นับถึงปัจจุบันก็มีอายุกว่า สองร้อย ปีเลยแหละครับ แม้จะเป็นวัดเก่าแก่แต่ว่าวัดแห่งนี้นั้นมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากมาย ก็ด้วยความเก่าและโบราณนี่แหละครับ จึงทำให้วัดเหนือที่กาญจนบุรีแห่งนี้ทรงคุณค่า มีเสนาสนะที่เก่าแก่ที่หาชมได้ยากในยุคปัจจุบัน ครับคุณผู้ชมครับในส่วนนี้นะฮะจะเป็นโบสถ์เก่าของวัดเทวสังฆารามนะฮะซึ่งก็มีมานานแล้วนะฮะแล้วก็ปัจจุบันนี้ นะมีการสร้างโบสถ์ใหม่แต่ว่าตรงนี้ก็จะใช้เป็นวิหารของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้านะฮะด้านในจะบรรจุอัฐิของพระองค์ท่านเอาไว้ด้านในหากใครมาก็สามารถแวะเวียนมากราบนมัสการด้านในได้ครับ
พิษณุสรยางสูง พิธีกรชายพูดก่อนเดินเข้าด้านในวิหาร พระพุทธรูปองค์น้อยใหญ่หลายสิบองค์ ประดิษฐานเรียงรายในวิหาร
ส่วนที่สำคัญของวัดนี้จุดแรกก็คืออุโบสถเก่านะครับ ลักษณะพระอุโบสถก็เป็นหลังคาเชิงซ้อน ด้านหน้ามีมุกหับเผย ซึ่งเป็นศิลปะอยุธยา ส่วนเครื่องลำยองหรือช่อฟ้าก็น่าจะสร้างขึ้นในสมัยหลังครับ ก่อสร้างโดยฝีมือช่างหลวงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เจดีย์ย่อมุมไม้สิบสอง ส่วนกลางทรงระฆังสูง ตกแต่งลวดลายพรหมพฤกษาปล้องไฉน แสดงด้วยบัวกลุ่มห้าชั้น ปลายสุดชำรุดหายไป แต่ว่าด้านล่างของคอระฆัง ประดับลายกลีบบัวซ้อนหนึ่งชั้น ซึ่งเป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ด้านในบรรจุพระอธิธาตุสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกองค์ที่สิบเก้านะครับและเราก็จะสังเกตเห็นภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังในบริเวณอุโบสถหลังเก่าที่ยังคงความดั้งเดิมมีลักษณะเป็นภาพเทพชุมนุมอยู่บริเวณเหนือหน้าต่างในอุโบสถ และยังมีภาพการเสด็จประพาสอุทยานของเจ้าชายสิทธัตถะทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่และภาพวาดเทพเจ้าในวรรณคดีของจีนด้วยและเรายังมองเห็นพระพุทธรูปนะครับที่ประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถซึ่งเป็นพระพุทธรูปหลายสมัย ส่วนพระประธานในอุโบสถนะครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับในครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงทอดพระกฐินต้นจึงได้ทรงพระราชทานนามพระประธานในพระอุโบสถว่าพระพุทธสุทธิมงคลครับ ใกล้กับอุโบสถเก่าฝั่งซ้ายนะครับก็จะมองเห็นมณฑปที่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นมาพร้อมๆกับอุโบสถหลังเก่าและส่วนที่ลึกเข้าไปอีกหน่อยผมก็มีโอกาสเข้าไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทจำลองที่ประดิษฐานอยู่ด้านในวิหารที่อยู่ใกล้กันด้วย ในบริเวณของวัดจะสังเกตเห็นต้นโพขนาดใหญ่ซึ่งต้นโพนี้เป็นต้นโพทรงปลูกที่วัดเทวสังฆารามได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงปลูกต้นโพที่เราเรียกว่าต้นศรีมหาโพธิ์ซึ่งได้มาจากพุทธคยาประเทศอินเดียนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับด้านหลังนี้นะก็จะเป็นต้นไม้ของพ่อนะครับหรือจะเป็นต้นโพทรงปลูกของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงปลูกไว้เมื่อครั้งอดีตที่พระองค์เคยเสด็จมาที่วัดเทวสังฆารามแห่งนี้และที่สำคัญนะคือทุกวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมของทุกปีก็จะมีการรวมพลังกันนะของคนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีที่จะมาแสดงความจงรักภักดีที่บริเวณต้นโพแห่งนี้ด้วยนะฮะ
แต่ทุกวันนี้หลังจากที่พระองค์สวรรคตก็กลายเป็นสถานที่รวมหัวใจของชาวกาญจนบุรีในทุกๆวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมของทุกปีชาวกาญจนบุรีก็จะมารวมตัวกันที่ต้นศรีมหาโพธิ์ทรงปลูกหรือที่คนเมืองกาญเรียกว่าต้นไม้ของพ่อเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าครับ ถัดมาก็จะมองเห็นอุโบสถหลังใหม่นะครับอยู่บริเวณใกล้กันปัจจุบันก็ใช้ประกอบศาสนพิธีในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนารวมถึงศาสนพิธีต่างๆอย่างเช่นการบรรพชาอุปสมบทการเวียนเทียนการสวดมนต์ในวันสำคัญต่างๆอีกส่วนที่ต้องห้ามพลาดนั่นก็คือหอพระประวัติสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่สิบเก้าที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแควครับ
ครับคุณผู้ชมครับนอกจากที่วัดเทวสังฆารามหรือวัดเหนือที่ชาวจังหวัดกาญจนบุรีรู้จักกันเนี่ยนะฮะจะมีเสนาสนะมากมายแล้วที่นี่สำคัญอีกที่หนึ่งก็คือที่หอพระประวัติ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้านะก็จะเป็นหอพระประวัติที่รวบรวมเรื่องราวของ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าเอาไว้ที่หอพระประวัติแห่งนี้คนเมืองกาญก็จะใช้พื้นที่แห่งนี้ทำกิจกรรมหลากหลายประเภทนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มีตลาดนัดด้วยนะฮะในบางวันแล้วก็จะใช้ทำกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์เนี่ยมากมายรวมถึงสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นอีกจุดแลนด์มาร์คสำคัญของนักท่องเที่ยวที่จะต้องมากราบนมัสการด้านในนี้ด้วยครับ คุณผู้ชมครับและเมื่อเราเข้ามาถึงหอพระประวัติแห่งนี้แล้วนะครับเราก็จะเห็นเรื่องราวประวัติต่างๆความเป็นมานะครับรวมไปถึง มีกิจกรรมนะครับให้น้องๆนะครับหรือว่าอาจจะใครที่อยากจะมาเรียนรู้ศึกษาประวัติก็จะมีกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของพระพุทธศาสนาความเป็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยครับ
หอพระประวัติแห่งนี้ได้รวบรวมพระประวัติของพระองค์ไว้ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์เนื่องจากพระองค์มีชาติภูมิเป็นชาวกาญจนบุรีด้านในนั้นมีสื่อผสมจัดแสดงเป็นนิทรรศการอยู่ในอาคารเราสามารถเดินชมและรับฟังเรื่องราวซึ่งจะมีประชาชนจิตอาสาคอยเป็นไกด์นำชมในแต่ละโซนที่จัดแสดงอยู่ด้านในอาคารหอพระประวัติ ชั้นบนสุดนะครับก็ยังมองเห็นทิวทัศน์โดยรอบของแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งหอพระประวัตินี้นะครับจัดสร้างขึ้นโดยประชาชนผู้มีจิตศรัทธาปัจจุบันประชาชนสามารถเดินทางมาเที่ยวชมศึกษาพระประวัตินะครับแล้วก็มาชมทิวทัศน์สวยๆบริเวณโดยรอบก็จัดเป็นสวนหย่อมพื้นที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำแควของจังหวัดกาญจนบุรีหากมีโอกาสก็มาช่วงเย็นๆก็ได้นะครับดินแดนตะวันตกดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าที่กาญจนบุรีนับเป็นอีกหนึ่ง Unseen Thailand สวยมากครับและหากมาในวันศุกร์ช่วงเย็นก็จะมาเดินเที่ยวตลาดนัดสุขใจได้อีกด้วยนะครับ และเช่นเคยวันนี้ผมจะพาไปฟังธรรมนะครับ วันนี้พระอาจารย์จะมาบรรยายธรรมในหัวข้อเรื่องฟังธรรมแล้วได้บุญสนับสนุนการปฏิบัติติดตามได้ในช่วงนี้เลยครับ
พระสงฆ์นั่งเทศนาธรรมในวิหาร
ท่านทั้งหลาย ทุกท่านที่ได้ เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้เป็นชาวพุทธ ได้พบพระพุทธศาสนานั้น ก็ถือว่าเป็นความโชคดีในเบื้องต้นแล้ว เพราะการที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์นั้น ก็ใช่ว่าจะได้โดยง่าย กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่ได้ยาก แต่ท่านทั้งหลายนั้น ก็ได้อัตภาพเป็นมนุษย์ถือว่ามีความโชคดีมากแล้ว เพื่อเป็นการต่อยอดความโชคดีของเรายิ่งขึ้นไปนั้น ก็สมควรที่เราจะต้องมีอาหารใจ อาหารใจในที่นี้นั้นก็คือธรรมะ ก็คือการฟังธรรมะ การฟังธรรมะนั้น เรียกได้ว่าสำหรับผู้ที่ฟังนั้น มีความมุ่งหมายมีความประสงค์อยู่ห้าประการ ประการที่หนึ่งฟังเอาบุญ ประการที่สอง ฟังเอาความรู้ ประการที่สาม ฟังพอเป็นอุปนิสัยปัจจัยประการที่สี่ ฟังเพื่อนำไปปฏิบัติตาม ประการที่ห้าประการสุดท้าย ฟังเพื่ออุทิศบุญให้บิดามารดาครูอาจารย์เป็นต้น ประการที่หนึ่ง ฟัง เอาบุญนั้น บุญแปลว่าชำระ ชำระกาย วาจาใจให้สะอาดนั้นคือบุญ ถามว่า กาย วาจาใจของเรานั้นเปื้อนอะไร ตอบว่า เปื้อนบาป บาปคือโลภะโทสะโมหะ มีสามระดับ บาปอย่างหยาบ ล่วงออกมาทางกายกับวาจา ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดประเวณีพูดเท็จพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ นี้เป็นบาปอย่างหยาบ บาปอย่างกลางห้าประการ กามฉันทะ อยากได้รูปสวยๆอยากฟังเสียงเพราะๆอยากได้ กลิ่นหอมๆอยากได้รสอร่อยๆอยากได้สัมผัสที่อ่อนนุ่ม พยาบาท ใจขุ่น ใจโกรธ อาทิเช่น ฟังเสียงแล้วเกิดความไม่พอใจ ถีนมิทะ ง่วงเหงาหาวนอน ท้อใจ อ่อนใจ อุทธัจจะ กุกุจจะ ลังเล สงสัยใจ อุทธัจจะ กุกุจจะ ฟุ้งซ่าน รำคาญใจ หงุดหงิด ใจไม่อยู่กับตัว วิจิกิจฉา ลังเล สงสัยใจ บุญมีไหม บาปมีไหม ตายแล้วเกิดอีกหรือไม่ นรกสวรรค์มีไหม ทั้งห้าประการนี้ เป็นบาปที่กั้นใจไม่ให้บรรลุคุณงามความดีได้ บาปอย่างละเอียดคืออนุสัย บุญสามระดับ บุญระดับหยาบหรือบุญระดับต้นๆ เพื่อชำระกายกับวาจาให้สะอาด บุญระดับกลางสมาธิเพื่อชำระใจ บุญระดับสูง บุญละเอียด ภาวนาวิปัสสนา เพื่อกำจัดอนุสัย ฟังรู้เรื่องก็ตาม ฟังไม่รู้เรื่องก็ตาม ก็ได้บุญ นี้คือประการที่หนึ่ง ฟังเอาบุญ ประการที่สอง ฟังเอาความรู้ ต้องจำ ถ้าไม่จำไม่ได้ ประการที่สาม ฟังพอเป็นอุปนิสัยปัจจัย รู้ก็ตาม ฟังแล้วไม่รู้ก็ตาม ฟังไปด้วย ทำกิจประจำวันต่างๆไปด้วย ก็ตั้งใจฟังไปเถอะ ดีกว่าผู้ที่ไม่ฟังหลายเท่า เป็นการฟังแล้ว ทำให้เกิดอุปนิสัยปัจจัย ประการที่สี่ ฟังเพื่อปฏิบัติตาม หนึ่ง ฟังแล้วมีโอกาสจึงปฏิบัติ สอง ฟังแล้วปฏิบัติตามไปด้วย คือกำหนดสติไว้ ว่าได้ยินหนอ ได้ยินหนอ ที่หู การฟังเพื่อปฏิบัติเช่นนี้ ในครั้งพุทธกาลผู้ที่ฟังธรรม จึงสามารถที่จะได้บุญด้วย สามารถที่จะทำลายกิเลส สามารถที่จะตัดกิเลส แล้วสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ ก็เพราะว่าท่านฟังแล้วก็ปฏิบัติไปด้วย เช่นพระพาหิยะ ได้ยินสักว่าได้ยิน ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ เห็นสักว่าเห็น เห็นหนอ เห็นหนอ ผู้ที่ฟังเช่นนี้ ก็จะสามารถที่จะกำจัดกิเลสได้ เพราะความที่มีสติ เพราะว่าในขณะที่ฟังนั้น เกิดขันธ์ห้า เสียงกับหูกระทบกัน เกิดการได้ยิน ขันธ์ห้าเกิดแล้ว ขันธ์ห้านั้นเป็นหนึ่งในอารมณ์ของวิปัสสนา เรียกว่าวิปัสสนาภูมิ การฟังครั้งหนึ่ง ขันธ์ห้าก็เกิดขึ้น ผู้ที่ฟังไปด้วย กำหนดไปด้วย มีสติกำหนดไปด้วยนั้น ท่านก็เรียกได้ว่าเป็นการปฏิบัติธรรม สามารถที่จะทำลายกิเลสได้ ด้วยอาศัยองค์ประกอบ สามประการ หนึ่ง อาตาปี ตั้งใจทำ สอง สติมา สติ คอยจับอยู่ที่หู สาม สัมปชาโน คอยจ้องอยู่ที่หู ผู้ที่ฟังไปด้วย กำหนดไปด้วย ก็ย่อมที่จะได้รับผล ก็คือว่าสามารถที่จะทำลายกิเลสไปได้ตามลำดับ แต่สำหรับผู้ที่ฟังแล้วยังไม่ปฏิบัตินั้น ท่านเหล่านั้นก็สามารถที่จะได้บุญ ได้บุญในส่วนที่เป็นกามาวจรบุญ กามาวจรกุศล ซึ่งบุญส่วนนี้จะนำให้ท่านผู้ที่ได้บุญที่เกิดจากการฟังนั้น ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์บ้าง และได้ไปเกิดบนสวรรค์บ้าง เฉกเช่นในครั้งพุทธกาลโน้น มีงูเหลือม มีค้างคาว ได้ฟังธรรมแล้ว อานิสงส์ของการฟังธรรมที่ได้บุญ ทั้งที่ฟังโดยที่ไม่รู้เรื่อง เพราะตนนั้นมีอัตภาพเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่สามารถที่จะรู้เรื่อง แต่เพราะความที่ได้ฟังธรรม ท่านก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์ แม่ไก่ฟังธรรมแล้ว ได้ไปเกิดเป็นธิดาของพระมหากษัตริย์เป็นต้น นี้คือการฟัง ฟังแล้วก็ได้บุญ นี้คือบุญเกิดแน่ๆ สำหรับผู้ที่ฟังได้บุญ แต่ผู้ที่ฟังแล้วกำหนดตามไปด้วย ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ ท่านเหล่านี้เรียกว่าฟังแล้วเป็นการปฏิบัติ ท่านเหล่านี้ก็สะก็จะสามารถที่จะได้รับผลของการปฏิบัติเป็นลำดับสืบไป ท่านทั้งหลายทั้งห้าประการนี้เป็นส่วนดี เป็นส่วนของการ เรียกว่าฟังแล้วบังเกิดผล บังเกิดผลอย่างไรบ้าง บังเกิดผลนั้นก็คือว่า ฟังแล้วได้บุญ ฟังแล้วได้ความรู้ ฟังแล้วเป็นอุปนิสัยปัจจัย ฟังแล้วได้นำไปปฏิบัติตาม หรือบางท่านบางคน ฟังในโอกาสที่มีการทำบุญ โดยเฉพาะการทำบุญอุทิศส่วนบุญนั้น ก็เรียกได้ว่า ฟังแล้วท่านได้บุญ เกิดบุญท่านก็อุทิศบุญนี้ให้กับบิดามารดาครูอาจารย์เป็นต้น ทั้งหมดนี้คือการฟังในส่วนที่บังเกิดผลตามสมควรแก่ผู้ที่ฟังตามแต่ตนถนัด ตั้งใจฟังเฉยๆก็ได้บุญ ตั้งใจฟังไปด้วยกำหนดมีสติตามผู้ที่แสดงธรรมไปด้วย ท่านก็สามารถที่จะเข้าถึงธรรมได้ตามลำดับ ส่วนการฟังที่ไม่เกิดผลนั้นก็มีอยู่เป็นนัยยะตรงกันข้าม การฟังที่ไม่เกิดผลนั้นคืออย่างไรบ้าง ท่านกล่าวไว้ว่า หนึ่ง ดูถูกธรรม สอง ดูถูกผู้แสดงธรรม สาม ดูถูกตนเอง สี่ จิตฟุ้งซ่าน ห้า ขาดโยนิโสมนสิการ หก อุปารัมภจิตโต ตั้งจิตแข่งดีกับผู้แสดงธรรม เจ็ด รันทคเวสี แสวงหาโทษและคอยจับผิด ประการสุดท้าย แปด ปฏิบัติผิด ซึ่งที่กล่าวมาในส่วนนี้เป็นส่วนของเรียกว่าโทษของผู้ที่ฟัง ใครที่เกิดอย่างนี้ขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งแปดข้อนั้นเป็นส่วนที่ไม่ดี ก็เพราะเหตุว่าเมื่อเกิดแล้ว การฟังธรรมของท่านเหล่านั้นก็จะไม่เกิดประโยชน์ การฟังธรรมนั้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง การฟังธรรมตามกาลตามสมัย เป็นอุดมมงคล และตรัสอีกว่า จัตตารโรเมภิกขเวกาลา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การสี่ประการคือ หนึ่ง การฟังธรรม สอง การสนทนาธรรม สาม การเจริญสมถะ สี่ การเจริญวิปัสสนา สัมภาวิยมานา ที่บุคคลให้เป็นไปอยู่โดยชอบ เป็นประหนึ่งน้ำฝนที่ตกลงสู่พระสุธาธาร ไหลไปยังห้วยหนองคลองบึง และไหลไปยังมหาสมุทร ธรรมะที่ฟังก็ฉะนั้นเหมือนกัน บุคคลฟังบ่อยเข้าบ่อยเข้ามีความเข้าใจเข้ามีความเข้าใจเข้าสามารถที่จะนำไปปฏิบัติตาม สามารถที่จะเป็นอุปนิสัย ให้ได้บรรลุธรรมตามลำดับ ท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านได้ฟัง มาแล้วก็ย่อมที่จะมีหลักพิจารณาว่าการฟังนั้นให้ประโยชน์ห้าประการ ส่วนการฟังของผู้ที่ประกอบไปด้วยโทษแปดประการมีการดูถูกธรรมเป็นต้นและมีการปฏิบัติผิดเป็นที่สุดนั้นนี้คือเป็นส่วนของโทษผู้ที่ฟังเช่นนี้ ก็ เกิดโทษตามลำดับเพราะเหตุว่าจิตของท่านนั้นฟังในส่วนนั้น การฟังธรรมนั้นเป็นอุดมมงคล เป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นสิ่งที่ สร้างความสงบความสุขให้กับผู้ฟังเฉกเช่นผู้ที่ฟังแล้วพอเข้าใจว่าการฟังธรรมนั้นถ้าเราฟังเฉยๆฟังแล้วเราไม่กำหนดตามเราก็ได้แค่บุญ แต่ถ้าเราฟังแล้วเรากำหนดตามไปด้วยได้ยินหนอได้ยินหนอเราก็จะได้ ความสุขความสงบได้ความเข้าใจเรียกว่า เป็นการเจริญวิปัสสนา เกิดปัญญาสามารถที่จะ ตัดกิเลสได้สามารถที่จะทำลายกิเลสได้ รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา เอเตนะสัจวัชเชนะ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัย เดชแห่งพระรัตนตรัยและความตั้งใจฟังธรรมะตั้งแต่ต้นจนจบในคราวครั้งนี้สทาโสถีพวันตุโวขอจงอำนวยความสุขความสวัสดีความเจริญรุ่งเรืองแก่ท่านผู้ที่สนใจผู้ที่ฟังธรรมทุกๆท่านขอทุกท่านจงเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิมีดวงจิตสถิตมั่นในพระสัทธรรมนำตนให้พ้นจากทุกข์ถึงความสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานโดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้รับฟังบรรยายธรรมแล้วนะครับก็จะ ทราบว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมีเพื่อให้โลกให้สังคมของเรานั้นเกิดความสุขสงบร่มเย็นและหากเราน้อมนำธรรมะมาปฏิบัติทั้งกายวาจาใจนำธรรมะมาทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ก็จะเป็นทางหนึ่งที่จะช่วยให้เรานั้นดำเนินชีวิตต่อไปได้ด้วยความดีมีสตินั่นก็คือการฟังธรรมแล้วได้บุญแล้วมาสนับสนุนการปฏิบัตินั่นเองครับ
ขึ้นตัวอักษรบนพื้นกราฟิก
บุคคลฟังธรรมะบ่อยครั้งก็จะมีความเข้าใจสามารถนำไปปฏิบัติตามแต่หากเราฟังเฉยๆไม่ได้กำหนดตามก็ได้แต่บุญ แต่ถ้ากำหนดว่าได้ยินหนอ ได้ยินหนอ ก็จะได้ความสงบ ได้เจริญวิปัสสนา ก็จะช่วยให้ขจัดกิเลสได้ตามลำดับ
ขึ้นโลโก้ เอ็น บี ที เซ็นทรัลช่อง สิบเอ็ด